ใช่ล่ะ โอ้ สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ มื้อนี้ผมพาทุกท่านเข้าหมายตกปลาหน้าดินเนาะ บรรยากาศดีครับช่วงเช้า อากาศเย็นจักหน่อย แดดก็ออกแต่เช้าเนาะ ผมก็บ่แน่ใจว่าปลาจะกินคือบ่กินครับ เพราะว่าเราก็ห่างหายไปโดนเนาะ บ่ได้มาโดน มารอบนี้รู้สึกว่าน้ำจะลงหลายเลยครับ อากาศดีครับ ลมถือว่าแรงเติบ แต่ว่าหั้งบ่หนาวเนาะ แดดออกจั่งซี้ก็เป็นตากินอยู่ครับ สวยๆมาพู้นล่ะ อุ่นๆ บัดเที่ยปลาใหญ่เข้า ช่วงสวยๆพู้นเนาะ สิบโมง สิบเอ็ดโมง หรือเที่ยงพู้นล่ะครับ แต่ว่าช่วงเช้านี้เราก็ท่าลุ้นเบิ่ง เที่ยเขาเข้ายามมื้อเช้า ปกติลางเที่ยก็เข้า ลางเที่ยก็บ่เข้าครับช่วงเช้า แต่ว่าเรามาตีช่วงเช้า เราก็เผื่อว่าเขาจะกินแต่เช้าเนาะ ลุ้นเบิ่งนำกันครับ คันเที่ยมีนวลจันทร์เข้ามาเนาะ คันเที่ยได้ปลาใหญ่มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน น้องแพรบ่ได้มานำเนาะครับ อาจจะมาสวยๆสายๆพู้นล่ะครับ ยากเวียกยากงานคือเก่าล่ะ นำเรือนนำซานเนาะ คันจะมาแต่เช้าหลายก็เวียกเรือนเวียกซานบ่แล้วครับ เทิงต้องเกลี่ย ต้องเฮ็ดแนวกินให้เด็กน้อยสองตัวนั้น จั่งจะตามมาทีหลังพู้นล่ะครับ ช่วงเช้าก็ลุ้นนำผมไปก่อน สองคันคือเก่าครับ เขียวกับเหลืองเนาะ คันยาวนี่คัน คันเหลืองครับ นี่เนาะ มันจะมีลักษณะเหลืองๆแหน่ อันนั้นเขียวเบิดคันเลยก็เลยเอิ้นคันเขียว <laughs> เด็กน้อยเราไปอาดลาดแล้ว มีคันเบ็ดกับรอก เอฟ ซี ส่งมาให้อยู่เนาะครับ แต่ว่าคันนี้ยาวสิบฟุตครับ ยาวโพด เพราะว่าพื้นที่ของเรามันบ่อำนวยครับ มันแคบเนาะ มันแคบ นี่ครับ ที่ว่าแคบก็คือหยังนี่ ฝั่งห้วยแคบๆหนึ่งครับหม้องอยู่เฮานี่ก็ประมาณจักสี่เมตรเอา มาหาเบ็ดนี่เนาะมันที่นี่มันใช้คันยาวแบบนั้นบ่ได้ครับคันยาวหั่นต้องใช้ ตีเฉพาะเขื่อนหรือว่าทะเลจั่งซี้ครับอ่างจั่งซี้เนาะ พื้นที่กว้างๆตีไปโอ้ได้ไกลเลยแต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้เนาะของฝาก กับรอกรอกนี่ใช้งานได้ครับรอกดีเลยแต่ว่าคันเบ็ดนี่ผมต้องเอาไปปรับเปลี่ยนเฮ็ดเป็นคันสั้นครับ พื้นที่เรามันแคบเนาะเอามาตีแบบนี้ก็บ่ได้ แต่หน้าเบ็ดเรานี่ตีไปนี่ก็ประมาณจัก สามสิบ หรือสี่สิบเมตรเนาะครับตีลงไปเนาะใกล้ๆครับบ่ได้ตีไปไกลห้วยเราก็บ่ได้กว้างเกินไป นะ บ่เว้าหลายยายห่างครับลุ้นไปนำกัน ลมเย็นเย็น ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งปลาบ่กินเลยครับเงียบกริบ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อลองเบิ่งครับ มันจะเหยื่อหมด เป็นจั่งใดน้อครับ <laughs> กินบ่แม่ กินบ่
กินอยู่
อ๋อ
กาน้อย
กาน้อยปลาขาวล่ะติ ปลากะแยงมันล่ะเนาะ
จ้า ได้สองโตกับแง่โตหนึ่งกาโตหนึ่ง
ครับ หน้าดินบ่กินเลยหน้าดิน ลมแรงโพด
แง่ กินมีตลอดเลยนะโอ๊ย
<laughs>
อ้าวลูกเขย มันอันเบ็ดล่างอันนี้มากก็เลยเจาะเอานี่เลย
ครับ
ข้างใน
โอ้ แมงงอนน้ำ โอ้ย ทีเด็ดเลยเดะนั่น
ขึ้นมาให้เลยนะ
ครับ
แปลว่ามันเป็นเมียของมันบ่
<laughs> คักกว่ากุ้งพู้นเดะแมงงอนน้ำ
เขียดมันบักหลายไข่เขากับพี่ไข่มดแดง
ครับ ปกติเอาไข่มดแดงวะ
จ้ะ
เอ้า คันยามมันบ่มีเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ไข่ฟากไข่โต่งได้
โอ้ ไข่น้อยน้อยก็ได้ติ
จ้ะ
ไข่ฝาก ไข่ผาก
ไข่ฝาก ไข่เหนียว
แม่อยู่บ้านใดนี่
มาทางโน่นผักหวาน
โอ้ โนนผักหวาน โอ้ ไกลอยู่เดะล่ะเนาะ
บ้านโคมันแล้ว
ครับ
ที่จะ จมโม่จมมิดดีนะ
ใจรักเนาะ ไกลก็มา <laughs> ได้บ่ครับ คุมื้อได้บ่
ไปคุมื้อก็ได้อยู่ก็ได้มื้อละตัวมื้อก็ไปอ้อมกอ
อ๋อ แต่ว่าห้วยสงครามก็ของตามานี่ล่ะติ
จ้า
ก็มีนักตกปลาเข้ามาเรื่อยเรื่อยอยู่เนาะครับ
จ้ามา
แม่เพิ่นก็มาเรื่อยเรื่อยอยู่
ที่ที่แถวรอบบ้านเขาน่ะมันเขาหวงเขาห้าม
แม่นอยู่ครับ เขตอนุรักษ์ บ่อนดีอยู่
ม่วนดี
แต่ยามนี้ไข่มดแดงกำลังหลายเนาะ
จ้า
ครับ แต่ว่าคันมาห้วยสงครามนี่แมงงอดน้ำนี่บ่อึด ตัวกินไวเลยแหละ ตั้งแต่กี้ผมไปซีดก็เอาตัวนี้ล่ะ ปลาตองน้อยมื้อนี้ปลากามื้อนี้กินดีดี
มันบ่ติด
ปลาซิวบ่แม่
ย่านอยู่ ปลากวน
<laughs>
ซิว แม่ขนมก็กินปลานั่น ปลาแข็ง
อืมปลาขาวหัวแข็งติ อึ๊บ
นะ
เออเห็นตัวอยู่ดิเมื่อกี้นั่น
บ่แม่นปลาเนี่ยมันกินแล้วเบ็ดหลุดพร้อมนี่ล่ะ
ปลาเป้าบ่
มีอยู่บ่
ครับ ห้วยบ่อึดแล้วห้วยสงคราม แต่เห็นตัวแวบๆบ่น่าเป็นปลาเป้าแหมเป็นคือกันกับปลาขาวนี่แหม
บ่
ครับเมื่อกี้นั่น
ปลาเบ็ดมัดใหม่
<laughs>
โอ้ยฮอดเบ็ดคน แต่ว่ามันมัดแน่นเนาะ โคตรปลาเลย
อืม
หัวมัน
มันมาเด้อครับเด้อ
จ้าจ้า
เบ็ดเฮาบ่แม่นกินแล้วบ่ครับ อู้ปลาใหญ่บ่ครับมันเขียว กดแห้งๆเมื่อกี้นั่น เฮ้ยอยู่ครับอยู่อยู่ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ของเสาครับ สมการรอคอย โอ้ใช้เวลาเกือบครึ่งมื้อ ตอนนี้ก็ห้าโมงเช้าเนาะ ผมว่าแม่นจะบ่มีปลาเข้ามาซะแล้ว แต้มแรกของเรา หมานๆ นี่ครับ ใส่ประมาณโลครึ่ง นวลจันทร์ คันเหลืองมีปลาเข้ามาตอดอยู่เที่ยหนึ่งครับ แต่ว่าก็ทรงตอดสีแห้งๆอยู่ หั้งเงียบเลย ลุ้นเบิ่งครับ มันจะแม่นปลาใหญ่เข้ามาเนาะ ได้ตัวเดียวครับ ครับผม อืม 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 เหลืองครับ เหลือง เหลือง เอาทำไม ถ้าโดนแล้วนี่ สองชั่วโมงแล้ว โอ้ แตกสวดๆเลย ตอนสิรอดบ่เท่านั้นล่ะ ปาด เป็นหมู่ เป็นหมู่ มันรอดสะดุ้งออกเบิดแล้ววะ มันยังบ่ล่ะปลาหั่น
มันยังเหรอ ตัวน้อยเอาน้อยก็รอดไป น้อยก็รอดไป
โอ้ พอได้อยู่ดอก
น้อยแล้วก็รอดไป
หมู่หนึ่ง
ธรรมดาไป กำลังสิล้นนะลงเนี่ยสองเส้นหายอยู่เนี่ย
ฮึม ตัวน้อยโพดเด้
พอดีนะ สองเส้นมันสิน้อยโพด ยามมันถือคักๆนะ ไอ้ตัว
ไอ้
ทำลาย
ถ้วยหนึ่งอยู่ครับ ใส่
เว้าไปต้องเว้าไปหลายๆคนปะ
สองเส้น ปลาขาวหัวแข็ง ยอดผักบุ้งครับ เก็บไปฝากน้องแพรวกัน หลายอยู่ ผักบุ้งหน้าแล้งก็เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ยืดอยู่หั้งบ่อวบปานใด งามอยู่ครับ ไปฝากน้องแพรวกินกับตำบักหุ่งมื้อแลง เงียบเลยครับ ถ้าคันนี้กินบ่กินจักเที่ยสงสัยเหยื่อหล่อนแล้ว แต้มหนึ่งมื้อนี้เนาะ ปลานวลจันทร์ สมการรอคอยดอกครับ มายามใดก็บ่ผิดหวังยามนั้น ได้ พออยู่พอกินก็เอาละ เฮาบ่ได้หมานหลาย แต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่ดอกครับ ตัวใหญ่อยู่เนาะ ส่ำนี้ก็อิ่มแล้วนี่ อิ่มสองคาบแล้วนี่ ปลานวลจันทร์ใหญ่ของเฮา เดี๋ยวล่ะ โอ้ วันหลอดออกไปแล้ว อืม ใส่สวยอยู่ครับ เนาะ เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดเมนูกินอยู่บ้านเฮา น้องแพรวเฮ็ดหยังสู่กินบุ เดี๋ยวเก็บเบ็ดจักหน่อยกันครับ เบ็ดบ่ทันได้กู้เนาะ ผมก็ท่าอยู่ ว่าปลาสิกิน กะบ่กินจักเที่ย เครื่องหนึ่งเนาะครับ ที่เราต้มเนาะ เครื่องหนึ่งเราทอด อืม
แซ่บ หอมฮ่วยฮ่วยเลย
สามอย่างสามเมนูครับมื้อนี้ เมนูปลาล้วนๆตำบักหุ่งเข้ากันปานหยังกับผักบุ้งเราเนาะ ผักบุ้งอยู่ห้วย กินข้าวแลงนำกันครับ
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า
<laughs>
แซ่บแรง ตบซดน้ำ ต้ม <laughs>
ต้มซดน้ำ <laughs> ตบส้มซดน้ำว่าซั่น
เว้าโต๊ด
<laughs> ต้มซดน้ำ อืม
<laughs>
ต้ม ต้ม ใส่ขึ้นฉ่ายเนาะครับเนาะ ต้ม ต้มที่ว่าต้มยำบ่เนาะ ต้มยำล่ะ
แม่นจ้า
นี่ โอ้ย เนื้อขาวขุ่นๆ เกือบบ่ได้กินเนาะนี่
อืม
นั่งท่าเบิดมื้อได้ตัวเดียว
<laughs>
<laughs> แต่ว่าก็คุ้มค่าอยู่ อืม ตัวใหญ่
แซ่บแซ่บ
ได้แนวมาฝากมาต้อนอยู่ อืม
หมานอยู่จ้าบ่ได้ไปนำก็ได้แนวมาให้กินอยู่
นี่ครับ อืม <laughs> คนหมานเนาะ
<laughs>
<laughs>
หมานให้ตลอด
อืมนี่นะครับ อืม น้องแพรว คุยตำบักหุ่งน้องแพรว แต่ว่าก้างจักหน่อย
ก้างบ่เป็นหยัง เราทอดไปแล้ว
อืม ก้างใหญ่เด้อ
บ่ อืม
อืม อืม ครับ คุยตำบักหุ่ง
กรอบดีเนาะ ปลาสดสด
อืม คันเราได้มาสดสดเรามาทอดจั่งซี้มันแซ่บตั่ว เนื้อมันสินุ่มนุ่ม
จวดบ่ตำบักกอ
อืม คันเราแช่ตู้เย็นไว้ เนื้อมันก็จะคนละอย่างเนาะครับเนื้อมันจะบ่ค่อยนิ่มนิ่มเนาะ
บ่แซ่บ
เนื้อมันสิออกแข็งแข็ง อื้อ แซ่บ มีแต่แนวแซ่บแซ่บ
คันเราได้
ฝูงบินต่ำก็หลายหลาย
คันเราได้มานี่ เฮ็ดกินเลยนี่แซ่บแรงจ้า
อืม ปลามันสดเนาะ อืม ยอดผักบุ้งเพิ่นเก็บมาให้ เก็บอยู่หม้องซีดเบ็ดเรานั่นล่ะ
ยอดงามอยู่
เดี๋ยวรอบหน้าสิพาไปแก้ใหม่ ต้องให้ได้หลายกว่านี้ <laughs> ปลามันบ่กินเนาะครับ ลมแรง ลมแรงแล้วก็เย็นเย็นจักหน่อยแหละ เบิ่งทรงเป็นตาบ่เย็นปานใด ช่วงเช้าซิด บัดนี้สายสายมาลมมาแล้วก็เย็นไปเลยบัดนี้ ซดน้ำเบิ่งจักคำก่อนนะ นี่ครับ หม้องหัวนี่ก็แซ่บแซ่บเดะ มันมัน อืม หน้าท้องนี่แหละครับ หม้องมันแซ่บ นึ่งก็แซ่บเนาะ หน้าท้องเนาะน้องแพรว
แม่น
หม้องมันมัน คำข้าวจ้ำเอาครับ
หน้าท้องนี่เป็นอิหยังที่แซ่บที่สุด
อืม
<laughs> ร้อนบ่
อืม
<laughs> บ่เป่าเว้ย
มีแรง มีแรงท้องยุ่ยยุ่ย ฮ้อน กินบ่เบื่อจักเที่ยครับ ปลานวลจันทร์ก็ดาย <laughs> เราได้มายามใดเราก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แต่ว่าเมนูก็จะผลัดเปลี่ยน เปลี่ยนกันไปเนาะครับ อยากอีกเราก็เอากลับมาเฮ็ดอีก
แม่น <laughs>
<laughs> ต้มแล้วต้มอีก นึ่งแล้วนึ่งอีกอยู่จั่งซี้ ตั้งแต่ตำบักหุ่งเรายังกินได้คุมื้อเนาะ
แม่นจ้า
อุ้ย เอาก่อนครับ คุยก่อน
ระวังก้าง
ป๊าด ก้างแหม อืม เอาออกให้แหน่ <laughs> มือหนึ่งถือกล้องเอาออกบ่ได้ครับ
อืม
อืม เอาออกไปเลย อันนี้ล่ะ
อือ อือ เอาใส่ให้
อี พอแล้ว คำใหญ่แล้ว เอาซั้น <laughs> กินยาก นี่ครับ อืม อืม แซ่บเลย
มีแต่แนวแซ่บแซ่บเนาะ
อืม
เจริญอาหารอีกมื้อนี้ เพิ่มน้ำหนักก่อน
อืมคำใหญ่เลยเว้าบ่ทันได้ <laughs> อืม
เจ้าสิหยำแล้วติ
อืม ผมอยากบ่ เพิ่นอยากกินต้มปลาซั้นครับ เพิ่นก็เลยต้มไปนำ แต่ว่าทอดให้ ทอดให้ผัวนำ
<laughs>
<laughs> อืม ครึ่งทาง <laughs> อืม
แม่นแบ่งครึ่ง
ครึ่งมันแซ่บ
อยากซดน้ำร้อนร้อนจ้า
อืม
แซ่บสมใจอยากอยู่
อืมสุดยอดอืมเดี๋ยวลาพี่ลาน้องแล้วมื้อ อื้อ ซดคำใหญ่
ซดผัก
<laughs> อืม มื้อนี้ก็ขอลาไปกับบรรยากาศกินข้าวเช่นเคยนี่แหละครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาแต่ไส กินข้าวบ่ลูก ประเทศอื่นมีหิมะสีขาว ประเทศไทยมีหิมะสีดำ <laughs> ลอยมาแล้วบัด
ตอนกินหิมะลงพาข้าวเราแล้ว